ในชั่วพริบตาดาบทอง18เล่มก็ทะลวงหมอกพิษ วงแหวนคำสาปที่พุ่งเข้ามาก็ครอบงำข้าในทันที แต่เพียงไม่กี่สิบวินาทีต่อมา แสงสีทองก็ส่องทะลุราวกับรุ่งอรุณ คำสาปสลายไปสิ้น คนสองสามคนบนป้อมปราการต่างเบิกตากว้าง หวังชางจื้อมีสีหน้าตกตะลึง เขาต้านทานคำสาปของราชเนตรอาถรรพ์เลเวล62ได้จริงๆเจิ้งซือวิเคราะห์อย่างเยือกเย็น ราชเนตรอาถรรพ์ยังมีทักษะคำสาปอีก5อย่าง รอให้มันใช้หมดก็จะเป็นโอกาสที่ดีที่สุดในการสังหาร ข้าควบคุมดาบทองแทงทะลุวัตถุต้องสาป แทงเข้าสู่ร่างกายของราชเนตรอาถรรพ์อย่างแรง แสงสีทองร้อนระอุราวกับรองเท้าที่ขาด ราชเนตรอาถรรพ์กรีดร้องแล้วกลายเป็นหมอกดำ แล้วก็รวมตัวกันอีกด้านหนึ่งอย่างสง่างาม ดวงตาขนาดยักษ์ย้ายที่หน้าอกเปลี่ยนจากสีเหลืองเป็นสีแดง จ้องเขม็งมาที่ข้าอย่างน่ากลัว วงแหวนคำสาป5สีที่แตกต่างกันพุ่งเข้ามาอย่างต่อเนื่อง ตอนนี้แหละ เจิ้งซือร่ายคาถาเสร็จก่อน คุกสังหารปฐพีปิดล้อมทันที แทงทะลุร่างของราชเนตรอาถรรพ์10ครั้ง เฟิงอิงกลายเป็นคมมีดวายุมากมายพุ่งเข้าใส่ปืนไฟ ระเบิดเผาไหม้ ควบคุมเพลิง พลังทวีคูณ ข้าตกลงมาจากอากาศ แสงสีทองหายไป บนร่างปกคลุมด้วยวงแหวนคำสาปหลายชั้น เจิ้งซื่อปลดคุก วิญญาณโลหิตปรากฏขึ้น ราชเนตรอาถรรพ์ตายแล้ว หวังชางจื้อมองวิญญาณโลหิต ในตามีความโลภแวบหนึ่ง แต่ผู้ช่วยอัจฉริยะกลับจัดสรรวิญญาณโลหิตให้ข้า สีหน้าเขาซับซ้อน ดูเหมือนจะยอมรับไม่ได้ที่เด็กหนุ่มเลเวล 32 จะมีผลงานเช่นนี้ เจิ้งซื่อเปิดเครื่องสื่อสาร เป้าหมายภารกิจถูกกำจัดแล้ว การมีส่วนร่วมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือตอนท้ายของชีน ต้องการบุคลากรสายรักษาพยาบาลมาทันที จวงฉู่พูดด้วยน้ำเสียงหนักแน่น สถานการณ์ของฉินมั่วเป็นอย่างไร บนตัวเขามีคำสาประดับ6ของราชเนตรอาถรรพ์5อย่าง คำพูดของเจิ้งซื่อทำให้หน่วยสังหารเงียบไป เฟิงหยวนทุบกำแพง ลู่ต้าจะให้คนใหม่รับคำสาปได้ยังไง เหลียวเหลียวตาแดงก่ำ น้ำตาคลอเบ้า เจิ้งซื่อรีบให้ผู้ช่วยอัจฉริยะถ่ายรูปอธิบาย แสงสีทองของข้าทำได้แค่ต้านทาน ไม่สามารถสลายได้ ข้าหลับตา ที่หว่างคิ้วปรากฏตราประทับอักษรโบราณ เต็มไปด้วยความเป็นมนุษย์ สวรรค์และปฐพีไร้ความปราณีถือว่าสรรพสิ่งเป็นเพียงสุนัขฟาง แสงสีทองพลันสว่างจ้าวงแหวนคำสาปสลายแสงสีทอง ทะละวังวงแหวนดำแห่งคำสาปสลายไปอย่างรวดเร็ว ข้าลืมตาขึ้น สายตาแห่งความเป็นเทพกวาดมองทุกคน หวังชางจื้อมองสบตา แทบจะพังทลาย หน่วยสังหารรับคนประหลาดอะไรเข้ามา ข้าเดินไปยังวิญญาณโลหิต เจิ้งซื่อขมวดคิ้วท่านเทียนหวังบอกแล้ว ในระยะนี้เจ้าไม่สามารถกลืนกินวิญญาณโลหิตได้ ระดับ60ขึ้นไปเจ้าทนไม่ไหวแน่ ยังไม่ทันพูดจบ ข้าก็กลืนวิญญาณโลหิตลงไปแล้ว เจิ้งซื่อวิญญาณโลหิตเข้าสู่ท้อง แก่นม่วงทองส่องประกายสีม่วงอ่อนห่อหุ้มมันไว้ หมุนอย่างรวดเร็ว กลืนกินและเปลี่ยนเป็นพลังปราไหลเข้าสู่แก่นม่วงทอง ข้ามองเจิ้งซื่ออย่างสงบ ระดับพลังไม่สั่นไหวเลยแม้แต่น้อย เจิ้งซื่อไม่เข้าใจ เจ้าหนูนี่ กลืนเลือดที่ระดับสูงกว่าตัวเองถึง30ระดับ กลับไม่เป็นอะไรเลย ฉากนี้เจิ้งซื่อ จวงฉู่และเหลียวเหลียวต่างเบิกตากว้าง จ้องมองหน้าจออย่างไม่เชื่อ วิญญาณโลหิตของราชเนตรอาถรรพ์เลเวล62ถูกกลืนลงไป ไม่ขึ้นสักระดับ ข้าถอนตัวออกจากสภาวะจิตแห่งมันคาความเป็นเทพสลายไป เพิ่งจะรู้ตัวว่าตัวเองกลืนวิญญาณโลหิต ข้าเงยหน้ามองเจิ้งซื่อ อายมากพี่เจิ้งข้าไม่ได้ตั้งใจ ในสภาวะนั้นไม่ได้คิดมาก เจิ้งซื่ออดหัวเราะไม่ได้ เจ้าช่างเป็นปีศาจจริงๆไม่เป็นไรก็ดีแล้ว กินไปแล้วก็กินไปแล้ว วิญญาณโลหิตนี้เป็นของเจ้าอยู่แล้ว แม้ทุกคนจะสงสัย แต่เมื่อนึกว่าข้าเป็นนักพรตโบราณ ก็ไม่ได้ถามอะไรมาก จวงฉูคิดอยู่ครู่หนึ่งถอยก่อนเถอะ ความเคลื่อนไหวใหญ่เกินไปดึงดูดความสนใจแล้ว เจิ้งซื่อและคนอื่นๆพยักหน้า รีบขึ้นเครื่องบินรบจากไป ปฏิบัติการครั้งนี้ดูเหมือนจะอันตรายแต่ก็ไม่เป็นอะไร แต่ถ้าไม่มีข้า อาจจะเกิดเรื่องได้ อาจจะตายไปคนสองคน หลังจากกลับถึงฐาน ผลของยายังเหลืออีก1 ชั่วโมง ข้าไม่เสียเวลา ทำสมาธิต่อ วิญญาณโลหิตในตันเถียนถูกหลอมรวมและดูดซับทีละน้อย พลังปราณที่ใช้ไปก่อนหน้านี้เต็มแล้ว ด้วยความเร็วเช่นนี้ แก่นในที่เดิมต้องใช้เวลากว่า1 เดือนจึงจะทะลวงได้ ด้วยความช่วยเหลือของวิญญาณโลหิต1 สัปดาห์ก็สามารถทะลวงได้ และไม่มีผลกระทบใดๆหลัวจิงไม่ให้ค่าก่อนเลเวล 40 ดูดซับวิญญาณโลหิต ก็เพราะว่าการ เพิ่มระดับพลังจะทำให้ศักยภาพมากมายไม่สามารถแสดงออกมาได้1 ชั่วโมงต่อมา คำสั่งภารกิจก็มาอีกครั้ง ข้ารีบลุกขึ้น ครั้งนี้ปฏิบัติการร่วมกับหลินจวิน เห็นได้ชัดว่าผู้บัญชาการต้องการให้ข้าเข้ากับหน่วยสังหารได้โดยเร็ว ทุกภารกิจจะจัดคนให้ต่างกัน ลึกเข้าไปในป่า ข้ากับหลินจวินวิ่งไปที่พิกัดภารกิจคนละทางในไม่ช้าเราก็มาถึงพิกัดภารกิจ ราชันปีศาจเขี้ยวเลเวล59ปรากฏตัวตรงหน้า เขาแดงที่หน้าผากโดดเด่นเป็นพิเศษ ชื่อโฮจากหน่วยเท้างูเห็นพวกเราก็ส่งสัญญาณให้ลงมือ มีตัวเดียวเหรอ หลินจวินถามอย่างไม่ใส่ใจ ชื่อโฮพยักหน้าเอาเถอะ เจ้าไปได้แล้ว หลินจวินถือดาบยาว เดินตรงไปยังราชันปีศาจเขี้ยว ส่วนข้าก็ยืนอยู่ข้างหลังเตรียมสนับสนุนระยะไกล หลินจวินหันมาทันทีตัดเขาแดงของราชันปีศาจเขี้ยว พวกเขาจะไม่สามารถใช้ต้นไม้โลหิตปีศาจได้ ราชันปีศาจเขี้ยวหันมาทันที คำรามว่ามนุษย์หาที่ตาย มุมปากหลินจวินยกขึ้น บนร่างก็เกิดพลังปราณกระบี่ขึ้นทันที ราวกับคมดาบนับไม่ถ้วนอาละวาดในอากาศ ข้าหยุดฝีเท้า มองเขาอย่างตกตะลึง บนต้นไม้ในรัศมี10 เมตร ก็เต็มไปด้วยรอยดาบทันที ดูให้ดีๆกระบี่ของข้า ชื่อว่าวิถีสุดขั้ว หลินจวินพูดอย่างสงบ ราชันปีศาจเขี้ยวสัมผัสได้ถึงอันตราย ก็ใช้ต้นไม้โลหิตปีศาจทันทีร่างกายขยายใหญ่ขึ้น หลินจวินหรี่ตา ราชันปีศาจเขี้ยวคำรามแล้วพุ่งเข้ามา แต่ร่างของหลินจวินก็หายไปในทันที ข้าเห็นเพียงแสงดาบ แทงทะลุร่างของราชันปีศาจเขี้ยว ในวินาทีต่อมาหลินจวินก็มายืนอยู่ข้างหลังราชันปีศาจเขี้ยวแล้ว ราชันปีศาจเขี้ยวตะลึงไปครู่หนึ่ง ร่างกายก็ล้มลง แตกเป็นชิ้นเนื้อนับไม่ถ้วน วิญญาณโลหิตดวงหนึ่งลอยขึ้นมา หลินจวินดูดซับอย่างง่ายดาย ตบมือเสร็จงาน ข้าแคะจมูก ไม่ได้ทำอะไรเลย เป็นการต่อสู้ที่ดี ระหว่างทางกลับ หลินจวินหยิบสมุดภาพเล่มหนึ่งออกมา เปิดดูอย่างเพลิดเพลิน เขาหันมาทันทีครั้งหน้าให้เจ้าลงมือก่อน ในหัวข้า ยังคงฉายภาพความเร็วปานสายฟ้าของเขา ส่ายหัวข้าสู้ราชันปีศาจเขี้ยวนั่นไม่ได้ เดิมทียังคิดจะใช้ยันช่วย ผลคือไม่จำเป็นเลย ในตอนนั้นเอง เครื่องสื่อสารก็ดังขึ้นพร้อมกัน คำสั่งมาแล้วโปรดไปยังป้อมปราการทันที ฐานที่มั่นถูกเผ่าพันธุ์ปีศาจเขี้ยวโจมตี บาดเจ็บล้มตายจำนวนมาก หลินจวินเก็บสมุดภาพ สายตาเคร่งขรึมสั่งข้าเจ้าเร็ว ไปก่อนเลย ข้าพยักหน้าแสงสายฟ้าสว่างวาบ พุ่งไปยังพิกัดคำสั่งด้วยความเร็วสูงสุด 3 นาทีต่อมา ข้ามาถึงฐานที่มั่นป้อมปราการ ภาพตรงหน้าเหมือนนรก ปีศาจเขี้ยวนับพันกำลังคลั่ง ฉีกร่างของทหาร หลังจากกินอย่างอร็ดอร่อย กองบัญชาการ โจจิงคำรามอย่างโกรธจัด ข้อมูลพื้นที่ใครเป็นคนดูแล เผ่าพันธุ์ปีศาจเขี้ยวเข้าใกล้กลับไม่มีความเคลื่อนไหว ผู้บัญชาการอธิบายด้วยตาแดงก่ำท่านผู้บัญชาการ หน่วยสอดแนมตายหมดแล้ว สถานการณ์ไม่ปกติได้แจ้งหน่วยสังหารแล้ว น่าจะมีราชันปีศาจเขี้ยวที่มีวิชาโลหิตปีศาจพิเศษ ทั้งฐานที่มั่นเงียบไปในทันที แม้แต่สัญญาณขอความช่วยเหลือก็ส่งไม่ได้ โจจิงหายใจเข้าลึก หาหะ สั่งอย่างเยือกเย็นให้หาราชันปีศาจเขี้ยวนั่นทันที โดรนบินมาถึงอย่างรวดเร็ว ผลการสแกนแสดงปีศาจเขี้ยว 1,200 ตน ราชันปีศาจเขี้ยวเงยหน้ามองโดรน มุมปากยกยิ้มอย่างประหลาด เขาแดงส่องแสงสีแดง สนามแม่เหล็กถูกรบกวน โดรนร่วงลง หน้าจอ ดับไปในทันที โจจิงสีหน้าเคร่งขรึม พวกมันวิวัฒนาการวิชาโลหิตปีศาจที่ต่อต้านเทคโนโลยีของมนุษย์ ไม่น่าแปลกใจที่ฐานที่มันไม่มีสัญญาณ ภาพกลับมาค้างอยู่ที่ฉากสุดท้าย เสียงของข้าปรากฏในช่องสัญญาณหน่วยสังหาร กองบัญชาการได้ยินเสียงเย็นชานั้น ข้ามาถึงพิกัดคำสั่งแล้ว ทหารที่ฐานที่มั่นป้อมปราการเสียชีวิตทั้งหมด จวงฉูเงียบไปครู่หนึ่ง ดูเหมือนจะฟังออกถึงเจตนาข้าที่ข้าพยายามควบคุมไว้ พวกเรากำลังจะถึง ให้ลงมือโดยคำนึงถึงความปลอดภัยของตัวเองเป็นหลัก ข้าพยักหน้า บนร่างเกิดแสงสายฟ้าเจิดจ้า พุ่งเข้าใส่กลุ่มปีศาจเขี้ยวทันที ในมือเกิดธนูสายฟ้า สังหารปีศาจเขี้ยวเลเวล37 8ตนในทันที พวกมันยังไม่ทันได้ตั้งตัว ก็ตายไปแล้ว ปีศาจเขี้ยวพวกนี้พบว่าจับไม่ได้เลย กลับถูกฆ่ากวนจนวุ่นวาย แสงสายฟ้าสว่างวาบ ก็มีหัวปีศาจเขี้ยวหลายตนหรือ10 กว่าตนลอยขึ้น เลือดที่กระเด็นออกมายังไม่ทันเปื้อนเสื้อผ้าข้า ความเร็วในการใช้เวทสายฟ้าของข้าไม่ได้ถูกจำกัด ยังจะมาขวางข้าอีก หลังจากกลืนกินวิญญาณโลหิตเลเวล62ไป1ดวง ข้าก็ไม่ต้องกังวลเรื่องการใช้พลังเวทสายฟ้าอีกต่อไป แก่นม่วงทองหมุนอย่างรวดเร็ว กลืนกินพลังงานวิญญาณโลหิตแล้วเปลี่ยนเป็นพลังปราณเพื่อฟื้นฟู โจจิงเปลี่ยนมุมมองไปยังผู้ช่วยอัจฉริยะของข้า บนหน้าจอขนาดใหญ่ ก็ปรากฏภาพข้าที่สังหารศัตรูอย่างบ้าคลั่งด้วยเวทสายฟ้า ในชั่วพริบตาข้าก็สังหารปีศาจเขี้ยวไปกว่า100ตน การสะสมความสำเร็จทางทหารอย่างต่อเนื่อง ผู้บัญชาการมองฉากที่คุ้นเคยนี้ ในใจก็เลือดลมพลุ่งพล่าน ข้าได้สะใจจริงๆ ตูมในจอ อสนีบาตในฝ่ามือ ตกลงไปยังตำแหน่งที่ปีศาจเขี้ยวหนาแน่นที่สุด แสงสายฟ้าสว่างวาบ ปีศาจเขี้ยวหลายสิบตนถูกไฟฟ้าช็อตจนตัวดำเป็นตอตะโกแล้วล้มลง ร่างของข้าก็ปรากฏขึ้น ยืนนิ่งอยู่กับที่ มองปีศาจเขี้ยวนับพันที่พุ่งเข้ามา มุมปากยกยิ้มวันนี้ปีศาจตัวหนึ่ง มือทั้งสองข้างเกิดแสงสายฟ้ากดลงบนพื้น เวทสายฟ้านรกภูมิ สายฟ้าเหมือนใยแมงมุมกระจายออกไปโดยมีค่าเป็นศูนย์กลาง ในชั่วพริบตา ปีศาจเขี้ยวนับร้อยนับพันก็ถูกไฟฟ้าช็อตจนสั่น ทั่วร่างถูกสายฟ้าพันธนาการเจ็บปวดจนร้องไม่ออก ในตอนนั้นเอง น้องสาวคนที่สามของฉันร้อนแรงจริงๆรวมกับเวทสายฟ้า ในพริบตา ก็กลายเป็นมังกรสายฟ้าเพลิงยาว10 กว่าเมตร ผวยพุ่งพุ่งขึ้น เสียงมังกรคำราม มังกรสายฟ้าเพลิง พุ่งเข้าใส่ปีศาจเขี้ยวอย่างดุร้าย ปีศาจเขี้ยวที่ถูกพัดผ่านก็กรีดร้องอย่างเจ็บปวด วิญญาณและร่างกายถูกเผาไม่ราวกับตกนรก ทันใดนั้นปีศาจเขี้ยวเลเวล50ตนหนึ่งก็ใช้เวทโลหิตปีศาจ ขาทั้งสองข้างขยายใหญ่ขึ้นกระโดดขึ้นมาโจมตีจากข้างหลังอย่างแรง ความเร็วๆอย่างน่าตกใจ ข้าสัมผัสได้ถึงอันตรายทันที บนร่างมีแสงสีทองสว่างไสว ไดอะแกรมไทชียินและยางไทชีก็ปรากฏขึ้นที่กลางคิ้ว เงาบังอยู่ข้างหน้า แต่พลังโจมตีด้วยการเตะของราชันปีศาจเขี้ยวเลเวล50ตนนี้ มีพลังมหาศาลอากาศเกิดเสียงดังสนั่น แสงสีทองถูกทุบทะลุ ไทจิตีแขนของฉันอย่างหนัก ข้าถูกเตะกระเด็นไป10 กว่าเมตร ที่เท้าเกิดรอยลากยาว น่ากลัวผู้บุกเบิกมนุษย์ ชั้นที่3แม้จะช่วยให้ข้าไม่เลือดออกภายใน แต่ซี่โครงเจ็บปวดจนทนไม่ไหว ข้าเงยหน้าขึ้น เห็นราชันปีศาจเขี้ยวนั้นย่อขาทั้งสองข้าง แล้วพุ่งมาทางข้าอีกครั้ง ดวงตาข้าเต็มไปด้วยความเป็นเทพ ประสานมือร่ายคาถามังกรสายฟ้าเพลิงก็บินมาอย่างรวดเร็ว ชนเข้ากับราชันปีศาจเขี้ยวอย่างแรง ในเวลาเดียวกันฉันใช้ ทองทีอันโล มือทั้งสองข้างวาดอักขระ18แผ่นในพริบตา พลังปราณน้ำมากมายในสวรรค์และปฐพีรวมตัวกันบนนั้น ส่องแสงสีน้ำเงินสด เสียงดังสนั่น เย็นปล่อยน้ำหนักเหมือนน้ำท่วม มังกรสายฟ้าเพลิงเพิ่งถูกราชันปีศาจเขี้ยวฉีกขาด ก็ถูกคลื่นน้ำวนพัดเข้าไป กลายเป็นวังวนที่หมุนวนอย่างบ้าคลั่ง แรงกดดันของน้ำหนักสามารถบดขยี้หินได้ อย่างไรก็ตามพลังของยันมีจำกัด หลังจากน้ำหนักสลายไป ราชันปีศาจเขี้ยวก็ตัวเปียกโชกไปด้วยเลือด สายตาดูน่ากลัว ขาทั้งสองข้างก็ระเบิดพลังมหาศาลพุ่งมาทางข้าอีกครั้ง ข้ากำลังจะใช้คาถาเกราะทองเพื่อหยุดยั้ง แสงดาบพลังปราณก็สว่างวาบ ราชันปีศาจเขี้ยวกลางอากาศก็ถูกฟันเป็นสองท่อน คมดาบที่แหลมคมหั่นมันเป็นชิ้นๆ ข้าเงยหน้ามอง แน่นอนว่าหลิงจวินมาถึงแล้ว เขาหัวเราะแล้วตบไหล่ข้าน้องชาย สู้ได้ไม่เลวเลยนะ บนท้องฟ้าสายลมพัดพาร่างของเหอเหลียวเหลียว เขาลอยลงมากลางอากาศอย่างเบา ฉินหยาจวงฉู่ หลินเฟิง เจิ้งซื่อ เฟิงหยวนและคนอื่นๆก็ทยอยมาถึง หน่วยสังหารรวมตัวกันครบ ราชันปีศาจโลหิตเลเวล 65 ที่อยู่ไกลๆหน้าเปลี่ยนสี หันหลังวิ่งหนี อย่างไรก็ตามเขาเพิ่งก้าวไปได้ไม่กี่ก้าว ก็มีเสียงปืนดังขึ้น กระสุนสไนเปอร์พลังงานปราณทะลุผ่านน่องของเขา เกิดเป็นกลุ่มเลือด ห่างออกไปหลายร้อยเมตร มั่วซิวมุมปากยกขึ้น ปืนสไนเปอร์พลังงานปราณขนาดใหญ่ในมือ รวบรวมพลังงานอีกครั้ง เขาเล็งไปที่หัวของราชันปีศาจโลหิต หายใจเข้าลึก ฮ่าฮ่าเหนี่ยวไก ปัง กระสุนพลังงานปราณทะลุผ่านอากาศ ทิ้งรอยยาวไว้ ราชันปีศาจโลหิตยังคงเจ็บปวดจากขาที่หัก ยกแขนขึ้นโดยไม่รู้ตัว เสียงดังปัง แขนระเบิดทันที หลี่ชิงฉวยโอกาส เงาดำพุ่งเข้ามา กริดแหลมคมแทงทะลุหน้าอกของราชันปีศาจโลหิต ราชันปีศาจโลหิตคำราม พลังมหาศาลผลักหลี่ชิงกระเด็น เขาแดงที่หน้าผากส่องแสง ขาที่หักและแขนซ้ายเริ่มฟื้นตัว อิงจือเย่เปิดไพ่ทาโร่มรณะ วงแหวนแห่งความมืดปกคลุมราชันปีศาจโลหิต ตัดความสามารถในการฟื้นตัวของมัน จวงฉู่ในชุดเกราะหนักสีดำ ถือดาบยักษ์ เหมือนราตรีที่มาเยือน ความมืดมิดปกคลุมทั้งสอง ทุกคนเริ่มเก็บเกี่ยวปีศาจเขี้ยวตนอื่น ปีศาจเขี้ยวนับพันถูกสังหารจนสิ้น พลังปราณของข้าแทบจะหมดสิ้น ทำได้เพียงใช้ผู้บุกเบิกมนุษย์ทุบปีศาจเขี้ยว ทุกคนมีจิตสังหารที่รุนแรง รวมถึงตัวข้าเองด้วย ข้ารู้ว่าข้าเป็นนักพรต แต่เมื่อเห็นศพของทหารบนพื้น จิตสังหารก็ควบคุมไม่อยู่ อาณาเขตแห่งความมืดที่อยู่ไกลๆหายไป จวงฉู่ถือหัวของราชันปีศาจโลหิตเลเวล 65 ออกมา เปิดหมวกเกราะ พูดกับผู้ช่วยอัจฉริยะว่า กลุ่มที่ฐานที่มั่นถูกกำจัดหมดแล้ว เหลือ3คนเฝ้าป้อมปราการ ในไม่ช้าจะมีทีมมาถึง กองบัญชาการ เสียงของโจจิงดังมาจากผู้ช่วยอัจฉริยะ จวงฉู่พยักหน้า สายตากวาดมองเฟิงหยวนหลินจวินและเจียงกวน พวกเจ้าอยู่ แล้วก็มองมาที่ข้า ฉินมั่วรีบฟื้นตัว ข้าพยักหน้าเป็นสัญญาณว่าเข้าใจ แล้วก็นั่งสมาธิกับที่ ตลอดแนวรบ การรุกคืบของมนุษย์เข้าสู่พื้นที่ที่สองของจิงโจวไม่ใช่เรื่องง่าย เผ่าพันธุ์อื่นก็กำลังโจมตีฐานที่มั่นของมนุษย์ ตลอดทั้งวัน ความก้าวหน้าของอัครเซียนมนุษย์เร็วกว่าการฝึกฝนปกติ การต่อสู้เร่งการเติบโตของผู้บุกเบิกมนุษย์ ครึ่งชั่วโมงต่อมาข้าลืมตาขึ้น ท้องฟ้ามืดลง ฐานที่มั่นป้อมปราการดูเลือดสาดกว่าเดิม เฟิงหยวน หลินจวิน และเจียงกวนกำลังจัดเก็บศพของทหารอย่างเงียบๆคนหลายร้อยคนตายหมด แม้แต่สัญญาณขอความช่วยเหลือก็ส่งไม่ได้ วิวัฒนาการของเผ่าพันธุ์อื่นสามารถเอาชนะเทคโนโลยีของมนุษย์ได้เสมอ เจ้ากับการโจมตีถึงตาย ข้าเดินไปที่ศพ พูดเสียงเบาว่า วิถีมนุษย์เลือนลาง วิถีเซียน ไกลพ้นวิถีผีคร่ำครวญเมื่อเกิดประตูชีวิต วิถีเซียนให้ค่าชีวิตวิถีผีให้ค่าความตาย พูดจบ เฟิงหยวนนอดไม่ได้ที่จะถามฉินมั่วนี่คือคัมภีร์อะไร สามคนมองหน้ากัน เห็นได้ชัดว่าไม่เคยได้ยิน รถบรรทุกทหารหลายคันขับมา ทหารหลายร้อยคนลงจากรถอย่างเป็นระเบียบ จัดเก็บศพอย่างเป็นระเบียบ พวกเขาจะสืบทอดเจตนารมณ์ของทหารเหล่านี้ ปกป้องที่นี่ต่อไป ตอนจากไปเฟิงหยวนก็ถามหลินจวินขึ้นมาทันที ชูเกอจะออกจากหน่วยสังหารเร็วๆนี้แล้วใช่ไหม หลินจวินคำนวณเวลาแล้วพยักหน้า อีก1 เดือนของเขาก็จะหมดแล้ว เฟิงหยวนรู้สึกอิจฉาเล็กน้อย หลังจากจากไปแล้วเข้าสู่ระบบอย่างน้อยก็เป็นยศนายพลแล้ว ทำไมต้องจากไป ข้าสงสัยหลินจวินอธิบาย หน่วยสังหารอายุครบ 26 ปีหรือเลเวล 60 ขึ้นไป ก็จะเข้าสู่ระบบ จวงฉู่จริงๆแล้วสามารถสมัครล่วงหน้าได้3 เดือน แต่เขาไม่ได้ทำ คงเป็นเพราะเป็นห่วงพวกเรา ข้าเงียบไปครู่หนึ่งแล้วถามว่าถ้ามนุษย์มียอดฝีมือ ทำไมตอนนั้นแนวรบทางเหนือไม่มีใครสนับสนุน มีแต่ท่านผู้เฒ่าเหิงไปนำทัพ มองข้าแวบหนึ่งอย่าลืม การโจมตีหลักของเผ่าพันธุ์อื่นคือทะเลใต้ ถ้าทะเลใต้ป้องกันไม่ได้ ทางเหนือป้องกันได้ก็ไม่มีประโยชน์ และเหิงชิงก็แอบไป เจ้าแค่จำไว้ บนหน้าของจีนอย่างมากก็ปรากฏยอดฝีมือเลเวล 60 หลักฐานที่แท้จริงจะไม่ถูกเปิดเผยง่ายๆ นอกจากว่าบัลลังก์จะมาเยือนด้วยตัวเอง พูดถึงบัลลังก์ ครั้งก่อนที่แก้ปัญหาบัลลังก์ทะเลโบราณก็เป็นนักพรต หลังจากเขาลงมือก็หายไป ฉินมั่วเจ้ารู้จักไหม หลินจวินถามอย่างสงสัย ข้ารู้ว่าหลินจวินพูดถึงชิงหยุนจือ ท่านผู้เฒ่าคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วพูดว่าเคยเห็นครั้งหนึ่ง แต่ท่านผู้เฒ่าชินกับการท่องเที่ยวไปทั่ว สมแล้วที่เป็นสำนักพรต หลินจวินถอนหายใจ แล้วชี้ไปยังทิศทางหนึ่ง พวกเราอยู่ห่างจากสำนักสงฆ์ที่ซ่อนตัวอยู่ เพียง 200-300 กิโลเมตร สู้มาหลายวันไม่เห็นพระสักรูป ฮือข้าไม่พูด แต่ก็ไม่ได้รู้สึกดีกับสำนักสงฆ์เท่าไหร่ ตอนกลางคืนยังมีปฏิบัติการอีกไหม ข้าถาม เฟิงหยวนทำตาเหลือกเจ้าคิดว่านี่เป็นการฝึกทหาร พอเข้าสนามรบก็ไม่มีเวลาพักแล้ว กลางคืนเป็นโอกาสที่เราจะโจมตี มุมปากหลินจวินยกขึ้น เผ่าพันธุ์อื่นแม้จะแข็งแกร่ง แต่ตอนกลางคืนพวกมันจะพักผ่อน นี่เป็นข้อได้เปรียบของเรามนุษย์ เรื่องยุทธวิธีต่างกันไกล หัวหน้าให้เจ้าฟื้นตัวดีๆ คืนนี้ต้องมีปฏิบัติการใหญ่แน่นอน ข้าพยักหน้า ไม่ได้ถามอะไรมาก ตอนนี้สำหรับข้า การอัพเลเวลและฝึกฝนเป็นเรื่องเร่งด่วนที่สุด กลับถึงฐานหน่วยสังหาร ทุกคนพักผ่อนแล้ว ทำงานมาทั้งวัน ข้าตัวเหม็นเหงื่อเลยอาบน้ำก่อน เพิ่งเดินออกมาก็เห็นหลินเฟิงสูบบุหรี่อยู่หน้าประตู เขาหันมายิ้ม ฉากที่กลืนกินวิญญาณโลหิตเลเวล 62 วันนี้ ข้าเห็นแล้วเก่งมาก แต่ข้าสังเกตเห็นว่าบนหัวเขามีผมขาวอยู่หย่อมหนึ่ง เจ้าใช้เทคนิคอีกแล้วเหรอหลินเฟิงยิ้มขมขื่น พอเข้าสนามรบความรู้สึกนั้นข้าควบคุมไม่ได้ อิจฉาเจ้าจริงๆเกิดอะไรขึ้น ข้ารู้สึกว่าอารมณ์เขาไม่ปกติ เขาเงียบไปครู่หนึ่ง ทหารคนหนึ่งเสียสละเพื่อช่วยข้า ข้าใช้เทคนิคไป6 ครั้งก็ช่วยเขาไม่ได้ ข้าอึ้งไปไม่รู้จะพูดอะไร6 ครั้งหมายถึงอายุ6 ปี แต่ถ้าช่วยได้ก็อาจจะไม่ขาดทุน แต่ถ้าไม่ หลินเฟิงคงจะไม่มีวันลืมเขาชื่ออะไร ข้าถามเฉินเซี่ยงหลง อายุ19 ปีเด็กกว่าข้าอีก หลินเฟิงสูบบุหรี่ลึกๆ เงียบไปนาน ข้าไม่นึกเลย ว่าประธานนักเรียนคนเก่งของมหาวิทยาลัยเซิ่งชิง จะกลายเป็นแบบนี้ งั้นก็จงใช้ชีวิตต่อไปด้วยความหวังของเขา อย่างน้อยก็อย่าทำให้เขาเสียใจที่ช่วยเจ้า ข้าตบไหล่เขา ไม่ได้พูดอะไรมาก วันนี้ข้าก็เห็นทหารเสียชีวิตมากมาย แต่นี่คือแนวหน้า มีเพียงการฆ่าศัตรูเท่านั้นจึงจะทำให้พวกเขาไปสู่สุคติ กลับถึงห้องพัก ข้าทำสมาธิต่อ ฝึกฝนอัครเซียนมนุษย์ประทับไปที่ส่วนลำไส้เล็ก แก่นในก็กำลังดูดซาบพลังงานของวิญญาณโลหิต ตอนนี้ บนแนวรบที่2หน่วยเถางูระดับ S ทั้งหมดก็ออกปฏิบัติการ อาศัยความมืดของกลางคืน สำรวจฐานที่มั่นของเผ่าพันธุ์ต้องสาบอย่างละเอียด